ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร อยู่ด้านทิศใต้ของชุมพร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ค้าขาย มีพื้นที่ราบลุ่ม และมีภูเขาหินสวยงาม มองเห็นได้ชัดเจน
การสร้างผลิตภัณฑ์ตำบลในชุมชนเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านข้าวหอมมะลิน้ำผึ้งนะครับในการที่จะนำผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทางเทศบาลเองหรือทางที่ชาวบ้านเองมีอยู่แล้วในตำบลนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในตำบลเนี่ยอยู่ 2-3 แห่งคลองนาคราชนะครับบริเวณแนวคลองนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยมาจับจองในพื้นที่นะครับได้เอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยครับมาขายให้ทางพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่ารถที่สัญจรผ่านในเส้นเอเชีย 41 นะครับถ้ำกระทิงทองเองเนี่ยมีจุดเด่นอยู่ 2-3 อย่างนะครับพระแกะสลักนะครับอยู่ที่หน้าผาที่เห็นได้ชัดนะครับผนังถ้ำนะครับที่มีรูปของพระรูปปางต่างๆลึกนิดนึงครับก็ประมาณถ้าวนๆเวียนๆก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ1 กิโลทางเทศบาลพร้อมที่จะตั้งงบประมาณพูดคุยกับชาวบ้านนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับหาทางออกให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยเราจะทำอย่างไร
สำนักสงฆ์ถ้ำกระทิงทองมีจุดเด่นของงานประติมากรรมพระพุทธรูปปางต่างๆ ภายในถ้ำจะแบ่งเป็นห้องต่างๆ ตามลักษณะถ้ำรวมถึงหินงอกหินย้อย และที่สำคัญยังมีประติมากรรมเจ้าแม่รัตนมณี ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของคนในชุมชน
มาอยู่จำพรรษามันมีสิ่งที่แปลกอยู่พอกลางคืน3 คืนนกอีกามันจะมาไล่ตีกลางคืนประมาณตีหนึ่งแล้วพอมันมาบินวนเสร็จมันเข้ามาร้องในถ้ำพอนั่น3 วันหายไปงูประมาณตีหนึ่งเราเดินจงกรมงูมันจะเลื้อยมาตัวขาวทั่วเลยเรากำลังเดินพอวันที่3มันเลื้อยข้ามทางจงกรมเลยพอข้ามทางจงกรมปุ๊บเราตัดสินใจเลยนึกในใจว่าถ้าเกิดว่าเราเคยฆ่ากันให้กัดเลยถ้าไม่เคยฆ่ากันอย่ากัดนะเดี๋ยวเป็นเวรเป็นกรรมอาตมาอธิษฐานอย่างนี้เลยแข็งใจเดินข้ามงูนั่นไป พอไปยิงหัว จงกรมตรงนั้นพอหันมาปุ๊บงูเลื้อยออกแล้วก็ไม่มาอีกเลยอาตมาว่ามันแปลกดีไอ้ถ้ำนี้ต้องอยู่จำพรรษาอยู่5 ปีเนี่ยอยู่ในถ้ำเลยรู้หมดทุกจุดของถ้ำ
ถ้ำแรกจริงๆเนี่ยเข้าได้แต่ว่ามันลำบากเมื่อก่อนจะเป็นถ้ำที่ไม่มีความกว้างขนาดนี้จะมีเฉพาะรูคนเข้ามาได้แต่ว่าไม่มีแสงสว่างอะไรเลยเป็นคล้ายๆว่าถ้ำที่ว่ามีสัตว์หลากหลายเข้ามาอยู่มันเช่นค้างคาวอะไรแบบเนี้ย จะไม่มีใครมีคนรู้จักพอพระอาจารย์แกเข้ามาอยู่เนี่ย แกทำให้คนรู้จักขึ้นแกก็มีคนเข้ามา
สำนักสงฆ์ถ้ำกระทิงทองมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์กับชาวบ้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวในเชิงวิถีพุทธเชื่อมโยงวัฒนธรรมประเพณีนะครับแล้วก็วิถีของชาวบ้านเนี่ยฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้จุดขายตรงนี้ในการดึงนักท่องเที่ยวให้ได้ไปเรียนรู้วิถีของชาวบ้านศาสนาวิถีความเป็นอยู่ในอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงคนปัจจุบันหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับจะได้รู้ได้เห็นว่าคนสมัยก่อนเขามีวิถีชีวิตมีความเป็นอยู่กับหลักการกับแนวทางทางพระพุทธศาสนาอย่างไร
การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เพื่อตอบสนองการท่องเที่ยว รูปแบบการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ยังคงต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกันในวงกว้างด้วยอัตลักษณ์ของชุมชนเอง นั่นคืออีกช่องทางการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ของชุมชน
เข้ามาสนับสนุนการแพคเกจจิ้งแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบข้าวนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาจะใส่ถุงธรรมดาแพ็กเกจประมาณกิโลหนึ่งแต่ที่เราเข้ามาคุยกับเขาเนี่ยคือจะให้แพ็กเกจเป็นแบบสุญญากาศแบบถุงละกิโล เพิ่มในเรื่องของตัว โลโก้เข้าไป ตัวหนึ่งที่เราส่งเสริมไปนี่จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องผึ้งก็คือน้ำผึ้งเนี่ยเดิมเนี่ยเขาใส่ขวดอยู่ 750 กรัม 300 กรัม เราก็เลยมาคุยเขาว่าแพ็กเกจเป็นแบบหลอดอยู่ที่ประมาณ 180 กรัมกับ 250 กรัม จุดมุ่งหมายเนี่ยคือจะส่งไปขายในส่วนของพวกเซเว่นแล้วก็ตามห้างต่างๆ
นะงั้นตอนนั้นข้าวมันขายไม่ดีอะข้าวราคาถูกด้วยยง <laughs> เลยก็แปลงหน้าให้เป็นสวนปาล์มหมด <laughs> ผมนะยังยืนยันอยู่ตลอดนะเป็นข้าวปลอดสารพิษไปด้วย การที่นี้ก็ไม่ได้เอาขาก็นะไปก็ประมาณที่ก็ที่ใช้ก็เข้ามาเอากันไป ก็รำไม่รำตะแกลบพอช่วงนั้นแกลบมันขายดีผมทำเองก็บางปีผมก็ได้ตั้ง20 เกียน30 เกียน การทำก็ผมไม่ได้จ้างมันน้อยทำเราก็มีเราใส่เองค่าแรงเราก็เนาะปวนเปือนก็มาช่วยว่านนะ <laughs> มีกาแก้วกาปุ้ยข้าวก็เราที่ข้าวขายก็ขายอยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอาไปตรงที่อื่นนะ
วัฒนธรรมและธรรมชาติอันงดงามของตำบลขุนกระทิง ที่หลบซ่อนสังคม รอวันเผยโฉมให้ได้สัมผัสและเป็นความหวังหนึ่งของชุมชน ที่จะได้โชว์ผลิตภัณฑ์สินค้าของตนเองเช่นกัน